สวัสดี สำหรับอีกคลิปหนึ่ง อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับพระผู้บวชใหม่หรือชาวพุทธทั่วไป จะได้มาอ่านจากหนังสือพระวินัยปิฎก ซึ่งจะเป็นประวัติ ว่าด้วยสังฆเภท สำหรับคลิปนี้ จะได้อ่านเล่าเรื่องประวัติพระเทวทัตผู้ก่อสังฆเภท เทวทัตเป็นเจ้าชายแห่งโกริยวงศ์ เป็นอนุชาของพระนางยโสธรา ชายาของเจ้าชายสิทธัตถะ ออกผนวดในคราวเดียวกับเจ้าชายห้าพระองค์ แห่งสักยวงศ์ คือภัททริยะ อนุทะ อานนท์ ภัคคุ และกิมพิระ อีกคนหนึ่งที่ตามทรงเสด็จคือช่างกัลบกส่วนพระองค์ชื่ออุบาลี ก็ได้ตัดสินใจขอออกบวชด้วย เจ้าชาย ทั้งหก ขอให้พระอุบาลีบวชก่อน เพื่อพวกตนจะได้กราบไหว้ในฐานะ ผู้อาวุโสกว่า อันเป็นการลดทิฏฐิมานะที่เคยมี ภิกษุทั้งห้าจากสักยวงศ์รวมทั้งพระอุบาลี ต่างก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ส่วนพระเทวทัตได้โลกิยะสมบัติ ฌานในขั้นโลกิยะ หรือฌานที่ได้ หรือฌานที่ปุถุชนบรรลุถึง เป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์ด้วยอำนาจสมาบัติ วันหนึ่งพระเทวทัตนั่งอยู่ในที่สงัดเงียบเพียงลำพัง เกิดความคิดว่าเจ้าชายอชาตศัตรู คือพระโอรสของพระเจ้าพิมพิสาร กำลังอยู่ในวัยหนุ่ม วันข้างหน้า น่าจะได้ขึ้นครองราชย์ต่อจากพระบิดา ถ้าได้พระองค์มาเป็นลูกศิษย์ ตนจะรุ่งเรืองด้วยลาภสักการะเหนือกว่าใครๆพระเทวทัต แปลงกายเป็นเด็กน้อยเอางูพันรอบเอวไปนั่งบนตักของเจ้าชาย เพื่อให้หวาดกลัว เมื่อเจ้าชายหวาดกลัว ก็เปิดเผยตัวเอง และแปลงกายกลับมาให้เห็นตัวจริง เจ้าชายเห็นดังนั้นก็เลื่อมใสยิ่งนัก ตั้งแต่นั้นก็เสด็จไปถวายการอุปถากเช้าเย็นพร้อมกับขบวนเสด็จส่วนพระองค์ ทำให้พระเทวทัตหลงปลื้มกับลาภสักการะอันเหลือล้น และในที่สุดก็เกิดความโลภ คิดการใหญ่หวังขึ้นปกครอง คณะสงฆ์แทนพระพุทธองค์ ความคิดอันเป็นบาปนั้นทำให้พระเทวทัต เสื่อมจากสมาบัติ ฤทธิ์อำนาจ แห่งฌาน ที่เคยเกิดก็ไม่เกิดได้อีก มีเทวดาองค์หนึ่ง อ่านรู้ความคิดของพระเทวทัต จึงไปนมัสการให้พระโมคคัลลานะ ให้ทราบความเป็นไป เมื่อพระโมคคัลลานะทูลให้ทรงทราบ พระพุทธองค์ทรงยกเรื่องศาสดาห้าประเภทให้พระเถระฟัง ศาสดาห้าประเภทนั้นคือ พวกหนึ่งอวดว่าตนมีศีลบริสุทธิ์ พวกหนึ่งอวดว่าตนมีอาชีวะวิถีชีวิตบริสุทธิ์ พวกหนึ่งอวดว่าตน มีคำสอนที่บริสุทธิ์ พวกหนึ่งอวดว่าตนมีคำตอบอันบริสุทธิ์คือเชื่อได้ พวกหนึ่งอวดว่าตนได้ญาณทัศนะ คือได้ตรัสรู้ธรรม แต่ความจริงหาได้เป็นอย่างนั้นไม่ ศาสดาเหล่านั้น อาศัยสาวกยกย่องกันไว้ และสาวกของพวกเขา ก็หวังเพียงได้อาศัยเลี้ยงชีพเท่านั้น ส่วนพระองค์เองต่างจากศาสดาเหล่านั้นโดยสิ้นเชิง ทรงมีศีล มีอาชีวะ มีคำสอน มีคำตอบ มีญาณทัศนะอันบริสุทธิ์หมดจด ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเคารพยกย่องของสาวกแต่อย่างใด คราวหนึ่ง พระพุทธองค์เสด็จจากโกสัมพีไปประทับณวัดเวฬุวัน ภิกษุทั้งหลายทูลรายงานความเป็นไปของพระเทวทัต ว่ากำลังอยู่ในความอุปถากของเจ้าชายอชาตศัตรูอย่างไร พระพุทธองค์ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ลาภสักการะ และชื่อเสียงที่เกิดแก่พระเทวทัตนั้น ย่อมเกิดขึ้นเพื่อทำลายตัวเองทั้งสิ้น วันหนึ่ง หลังจากพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมแก่ พุทธบริษัท ซึ่งพระเจ้าพิมพิสารทรงสดับอยู่ด้วยแล้ว พระเทวทัตตัดสินใจลุกจากอาสนะ เข้าไปทูลขอบริหารคณะสงฆ์ให้เป็นที่รับรู้ ทั่วกัน ณที่นั่นพระพุทธองค์ทรงห้ามพระเทวทัต ไม่ให้คิดการอย่างนั้น และตรัสว่า แม้แต่พระสารีบุตร และพระโมคคัลลานะ พระองค์ก็ยังไม่ได้มอบ คณะสงฆ์ให้ปกครอง คนที่มีประพฤติ กรรมกินน้ำลาย เขาจะให้ขึ้นปกครองสงฆ์ได้อย่างไร พระดำรัสว่ากินน้ำลายหมายถึง การติดอยู่ในลาภสักการะ ลาภสักการะเปรียบเหมือนน้ำลายสำหรับพระอริยเจ้า เป็นการประณามพระเทวทัตต่อที่ประชุม พุทธบริษัท ซึ่งมีพระเจ้าพิมพิสารประทับอยู่ด้วย พร้อมกันนั้น ก็ได้เป็นการยกย่องให้เกียรติแก่อัครสาวกทั้งสองโดย ทำให้พระเทวทัตทั้งโกรธทั้งน้อยใจ และเป็นจุดเริ่มต้นแห่งการผูกอาฆาต ในพระพุทธองค์ตั้งแต่บัดนั้น ประกาศนียกรรม เป็นวิธีลงโทษอย่างหนึ่งโดยการแจ้งข่าวหรือประกาศให้ประชาชนทั่วไปทราบถึงความประพฤติอันวิปริตของภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ที่จะนำความเสื่อมเสียมาสู่พระรัตนตรัย เท่ากับภิกษุนั้น ไว้นอก วงการพุทธบริษัท ถ้ามีความประพฤติใดๆของภิกษุนั้นเป็นภัยอันตรายต่อสังคมหรือต่อบ้านเมือง ก็จะไม่ให้อยู่ในความรับผิดชอบของพระรัตนตรัย ประกาศนียกรรม ทำโดยสงฆ์คือภิกษุจำนวนสี่รูป ด้วยวิธี ญัตติทุติกรรม ในสมัยพุทธกาลเคยทำแก่พระเทวทัตรูปเดียว คราวนั้น พระเทวทัตเมื่อได้เจ้าชายอชาตศัตรูเป็นลูกศิษย์แล้ว ก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับราชสำนัก และคิดการใหญ่เสี่ยงต่อการเกิดราชภัย จากฝ่ายบ้านเมืองต่อพุทธบริษัทตามลำดับ พระพุทธองค์จึงมีรับสั่ง ให้สงฆ์ลงประกาศนียกรรมแก่พระเทวทัต โดยออกประกาศให้ ชาวราชคฤห์ทราบว่า พระเทวทัตมีพฤติกรรมอันเลวร้ายต่างไปจากเดิมอย่างไร ขอให้ทราบทั่วกันว่า การพูดการทำของพระเทวทัตเป็นเรื่องเฉพาะตัวเพียงรูปเดียว พระศาสดา พระธรรม และพระสงฆ์ หาได้เป็นอย่างนั้นไม่ หลังจากมีมติร่วมกัน ของสงฆ์แล้ว พระสารีบุตรได้มอบหมายให้ เป็นผู้ทำหน้าที่ออกไปประกาศ ให้ประชาชนทราบ ก่อนจะปฏิบัติหน้าที่นี้ พระสารีบุตรทูลถามพระพุทธองค์ว่า เมื่อก่อนตัวท่านเองเคยกล่าวชมพระเทวทัต ในทางที่ดี คราวนี้จะให้บอกประชาชนอย่างไรดี พระพระพุทธองค์ตรัสว่า ให้พูดไปตามความเป็นจริง ทั้งฝ่ายดีและฝ่ายชั่วของพระเทวทัต ประกาศนียกรรมนั้น นอกจากสงฆ์จะทำด้วยวิธี ญัตติทุติยกรรมแล้ว ในการแต่งตั้งพระสารีบุตรให้ทำหน้าที่เป็นผู้ออกเป่าประกาศนั้น พระพุทธองค์ได้ทรงให้สงฆ์แต่งตั้งด้วยวิธีญัตติทุติยกรรมก่อน ผลดีจากการลงประกาศนียกรรมแก่พระเทวทัตไว้ก่อนอย่างนั้น คือความปลอดภัยของคณะสงฆ์ เมื่อจับได้ว่า พระเทวทัตเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการวางแผน ปลงพระชนพระเจ้าพิมพิสารในเวลาต่อมา หาไม่แล้วพระสงฆ์ทั้งปวงอาจถูกประหารชีวิตไปตามๆกัน ความพยายามในการปลงพระชน พระพุทธองค์ ความพยายามในการปลงพระชนพระพุทธองค์ของเทวทัต และความพยายามในการปลงพระชนพระเจ้าพิมพิสาร ของเจ้าชายอชาตศัตรู ตามที่กล่าวถึงในสังฆเภทขันธการมีดังนี้ เจ้าชายอชาตศัตรู เหน็บกริชไว้ไปเข้าเฝ้าพระเจ้าพิมพิสารตอนกลางวัน หมายปลงพระชนด้วยกิจนั้น พวกอำมาตย์เห็นพิรุธจึงเข้าจับกุม ทรงสารภาพว่า พระเทวทัต ผู้เป็นอยู่เบื้องหลัง ความผิดครั้งนี้อำมาตย์พวกหนึ่งเห็นว่า ควรประหารชีวิตเจ้าชายอชาตศัตรู และพระเทวทัต พร้อมทั้งภิกษุทุกรูป แต่พระเจ้าพิมพิสารทรงตัดสินว่า ภิกษุทั้งหลายไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในเรื่องนี้ และพระพุทธองค์ก็ได้ ลงประกาศนียกรรมแก่พระเทวทัตไว้ก่อนแล้ว ส่วนเจ้าชายอชาตศัตรู พระเจ้าพิมพิสารทรงสละราชบัลลังก์ให้ขึ้นครองราชย์ในเวลาต่อมา ตามเรื่องราวในสังฆเภทขันธกานี้ เจ้าชายอชาตศัตรู ปลงพระชนพระราชบิดาไม่สำเร็จ และไม่มีการกล่าวถึงความพยายามใดๆอีก แต่ไปปรากฏในสามัญผลสูตรแห่งทีฆนิกาย ศีลขันธขันธ์ว่า พระเจ้าอชาตศัตรู ไม่อาจจะบรรลุธรรมเป็นโสดาบัน เพราะผลแห่งการปลงพระชนพระราชบิดา ซึ่งเป็นอนันตริยกรรมอย่างหนึ่ง เรื่องราวการปลงพระชนพระเจ้าพิมพิสาร ปรากฏรายละเอียดในชั้นอรรถกถา แผนปลงพระชน พระพุทธองค์เกิดขึ้นหลัง จากที่พระเจ้าอชาตศัตรูขึ้นครองราชย์แล้ว ครั้งแรก พระเทวทัตอาศัยราชอำนาจของพระเจ้าอชาตศัตรู ให้คนไปซุ่มปลงพระชนแต่ก็ไม่สำเร็จ ครั้งที่สอง ลงมือเองโดยขึ้นไปบนเขาคิชกูฏ กิ้งก้อนหินลงหมายให้ ทับพระพุทธองค์ ขณะเสด็จอยู่ข้างล่างแต่ก็พลาดเป้า มีเพียงสะเก็ดหินกระเด็นต้องพระบาท ทำให้พระโลหิต ห่อเท่านั้น แต่ ก็นับเป็นอนันตริยกรรมอย่างหนึ่งของพระเทวทัต ครั้งที่สาม พระเทวทัต ว่าจ้างนายควรช้าง ให้ปล่อยช้างนาลาคีรี ซึ่งกำลังตกมันไปทำร้ายพระพุทธองค์ แต่ช้างก็สยบแก่พระเมตตา ที่ทรงแผ่ให้มัน แต่แทนที่จะวิ่งเข้าทำร้าย ช้างกลับเอางวงลูบที่พระบาทแล้วแสดงกิริยาชูงวงขึ้น โปรยธุลีลงบนศีรษะตัวเอง ความชั่วร้ายของพระเทวทัต เป็นที่รู้กันไปทั่ว ชาวเมือง ไม่ทำบุญตักบาตรด้วย พระเทวทัตและบริวารเสื่อมจากลาภสักการะ ลงตามลำดับ ถึงขั้นไปขออาหารมารวม กัน ปกติภิกษุไม่ฉันอาหารเป็นหมู่ เป็นเหตุให้พระพุทธองค์ทรงบัญญัติห้ามภิกษุฉันอาหาร เป็นหมู่เกินสามลูก เพื่อป้องกันการซ่องสุม แผนใหม่ของพระเทวทัตคือการสร้างความแตกแยกในหมู่สงฆ์ เริ่มด้วยการ ทูลแนวปฏิบัติใหม่ แก่ภิกษุทั้งหลาย ให้ถือวัดเคร่งกว่าที่เป็นอยู่ โดยหวังว่า ถ้าพระพุทธองค์ปฏิเสธ ประชาชนก็จะไม่เลื่อมใสพวกตน ถ้าพระพุทธองค์ปฏิเสธประชาชนก็จะมาเลื่อมใสพวกตน วัดถือเคร่ง ห้าอย่างนั้นคือ ให้ภิกษุทั้งหลาย อาศัยแต่ในป่าตลอดชีวิต สอง ให้ภิกษุทั้งหลายดำรงชีวิตด้วยอาหารบิณฑบาตอย่างเดียว ไม่ให้รับนิมนต์ไปฉัน สาม ให้ภิกษุทั้งหลาย ใช้แต่ผ้าบังสกุล ไม่ใช้จีวรที่ชาวบ้านถวาย สี่ ให้ภิกษุทั้งหลาย อาศัยตามโคนต้นไม้เท่านั้น ห้า ห้ามภิกษุฉันปลาและเนื้อตลอดชีวิต พระพุทธองค์ทรงปฏิเสธวัตรทุกข้อ ที่พระเทวทัตทูลเสนอ ทรงให้หลักปฏิบัติแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุใดปรารถนาจะอยู่ในป่า ก็ให้อยู่ได้ จะอยู่ตามวัดซึ่งอยู่ใกล้บ้านใกล้เมือง ก็ให้อยู่ได้ รูปใดพอใจจะเดินบิณฑบาตเลี้ยงชีวิตก็ทำได้ จะรับนิมนต์ไปฉันก็ให้ทำได้ ภิกษุจะใช้แต่ผ้าบังสุกุลก็ให้ทำได้ จะใช้ผ้าที่เขาถวายก็ไม่เป็นไร การอยู่ตามโคนไม้อนุญาตให้อยู่ได้ ในแปดเดือนนอกฤดูฝนเท่านั้น ส่วนการฉันปลาและเนื้อ อนุญาตให้ภิกษุฉันได้ถ้าปลาและเนื้อนั้นภิกษุไม่ได้เห็นว่า เขาฆ่าเพื่อตน มิได้ยินว่าเขาฆ่าเพื่อตน และไม่สงสัยแคลงใจว่าเขาทำเพื่อตน เมื่อพระพุทธองค์ปฏิเสธอย่างนั้น พระเทวทัตก็พาภิกษุบริวาร ออกตระเวนปลุกระดมประชาชนไปทั่วกรุงราชคฤห์ ว่าพระพุทธองค์และภิกษุสงฆ์พากันประพฤติย่อหย่อน สู้พวกตนไม่ได้ เป็นจุดเริ่มต้นของการแบ่ง ฝักฝ่ายระหว่างสงฆ์ ฝ่ายพระพุทธองค์กับสงฆ์ และฝ่ายเทวทัต และประชาชนก็พลอยเกิดความเห็นแตกแยก กันในเรื่องธรรมพระวินัยในพระธรรมวินัย ฝ่ายหนึ่งอยู่ข้างพระพุทธองค์ ฝ่ายหนึ่งอยู่ข้างพระเทวทัต แม้ว่าพระพุทธองค์ จะได้มีพระบัญชา ให้พระเทวทัตเข้าเฝ้า ทรงห้ามปรามมิให้ทำความแตกแยกในหมู่สงฆ์อันเป็นสังฆเภท เป็นบาปหนัก พระเทวทัตก็ไม่รับฟัง กลับเดินหน้าก่อสังฆเภทตามแผน เช้าวันหนึ่ง ระหว่างเดินบิณฑบาตอยู่ในกรุงราชคฤห์ พระเทวทัตบอกพระอานนท์ว่า ตั้งแต่บัดนี้ไปพวกตนจะทำอุโบสถสังฆกรรมกันต่างหาก ไม่รวมกับฝ่ายพระพุทธองค์ และเมื่อถึงวันอุโบสถ พระเทวทัตก็ทำตามที่พูด ได้แยกสงฆ์ออกจากภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ไปทำอุโบสถสังฆเภท ไปทำอุโบสถสังฆกรรมต่างหาก โดยอ้างเหตุผลต่อที่ประชุมสงฆ์ว่า ฝ่ายพระพุทธองค์ประพฤติย่อหย่อนกว่าฝ่ายตน และไม่ยอมแก้ไขปรับปรุงข้อวัดปฏิบัติตามที่ทูลเสนอ ในการหาสมัครพรรคพวกนั้น พระเทวทัตใช้วิธีให้ภิกษุทั้งหลายจับสลากเพื่อเลือกข้าง ได้มีภิกษุจำนวนหนึ่ง เลือกอยู่ฝ่ายเทวทัตในคราวนั้น ภิกษุเหล่านั้นมีจำนวนประมาณห้าร้อยรูป เป็นภิกษุวัชชีบุตร จากเวสาลีเพิ่งบวชใหม่ ยังไม่รู้ธรรมวินัยทั่วถึง เมื่อแยกสงฆ์สำเร็จแล้ว พระเทวทัตก็พาบริวารแยกไปตั้งสำนัก อยู่ที่ตำบล ยาสีสะ ห่างจากราชคฤห์ราวประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรนั่นเอง นั่นถือว่าเป็นการทำสังฆเภทโดยสมบูรณ์ วันหนึ่งพระพุทธองค์มีรับสั่ง แก่พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ให้ไปช่วยเหลือภิกษุสงฆ์ที่หลงผิด ไปเป็นฝักเป็นฝ่ายกับพระเทวทัต ก่อนที่จะสายเกินไป พระอัครสาวกสามารถไปชี้แจง ให้ภิกษุบริวารของพระเทวทัตเข้าใจ ถูกต้องในพระธรรมวินัย ภิกษุเหล่านั้นได้บรรลุ พระธรรมเป็นโสดาบัน ได้ตามพระอัครสาวกกับราชคฤห์เกือบทั้งหมด คราวนั้นพระพุทธองค์ ได้ตรัสยกย่องพระสารีบุตรว่าเป็นทูตที่ดี คือสามารถทำความเข้าใจแก่คนอื่นได้ดี ซึ่งจะต้องเป็นผู้มีคุณสมบัติแปดอย่าง คือ หนึ่ง รู้จักรับฟังคนอื่นพูด สอง พูดให้คนอื่นยินดีรับฟัง สาม มีความรู้ดี สี่ มีความจำที่ดี ห้า เข้าใจความหมายที่เขาพูด หก สามารถ เข้าใจความหมาย ที่ตนเองพูด เจ็ด มีความรู้ความเข้าใจในสิ่งที่ใช่ประโยชน์หรือไม่ใช่ประโยชน์ แปด ไม่ชวนทะเลาะ ตัดถึงสาเหตุ ที่ทำให้เทวทัตฝักใฝ่แต่การทำบาปว่า เพราะถูกความชั่ว แปดอย่างครอบงำจิต คือ หนึ่ง เห็นแก่ลาภ หลงติดในปัจจัยเครื่องยังชีพ สอง เป็นทุกข์เมื่อเสื่อมลาภ เห็นแก่เกียรติยศชื่อเสียง สี่ เป็นทุกข์เมื่อเสื่อมเกียรติยศชื่อเสียง ห้า เห็นแก่สักการะ ความยกย่องนับถือ หก เป็นทุกข์เมื่อเสื่อมลาภสักการะ เจ็ด มีความปรารถนาอันเลว แปด มีความเป็นมิตรชั่ว พระพุทธองค์ตรัสถึงอสัตธรรมอีกสามอย่างที่ครอบงำจิตของพระเทวทัต ให้ต้องทำชั่ว จนต้องไปเกิดในนรกชั่วกับชั่วกรรม ไม่มีทางที่จะแก้ไขได้ คือ หนึ่ง ความปรารถนาอันชั่วร้าย สอง ความเป็นมิตรชั่ว สาม การหยุดกลางคันเมื่อได้บรรลุคุณวิเศษขั้นต่ำ คือพอใจเพียงแค่ โลกิยสมบัติ